เราจะฆ่ามันให้ป่าราบ
Phantom, exterior like fish eggs, interior like suicide wrist rags.
เอ้ยทำโคตร เหมือนโคตรน่ารัก
I could exercise you, this could be your phys ed.
<laughs> เฮ้ยโคตร ดี
Cheat on your man, homie.
เออ
Ah, I try to sneak through the door, man. Can't make it, can't make it, the shit's stuck.
แล้วดู boyfriend จิ้มจิ้มจิ้ม เหมือนในวิดีโออ่ะ เฮ้ยแต่ชอบมากเลยเวอร์ชันนี้เฮ้ยดูมันจิ้มดูมันจิ้ม เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะมาเป็น mod มีมชื่อดังอีกอันหนึ่งแล้วอ่ะเอาจริงๆนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ฮามากๆนะถ้าทุกคนได้ดูเวอร์ชัน original ของมันนะมาเดี๋ยวพี่พลเปิดให้ดูนิดนึงวิดีโออันนี้ออกมาเสร็จปุ๊บก็โด่งดังมากๆเลยนะฮะที่ชื่อว่า Door Stuck นะครับ ใช่แล้วครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเกม Counter Strike ติดบั๊กประตูแล้วก็ตายไปทั้งคู่นะฮะใช่แล้วครับมันมาจากเกม Counter Strike ชื่อดังฮะซึ่งใครที่เป็นแฟนๆเกมพวก FPS เกมยิงอะไรพวกนี้ต้องรู้จักเกมนี้อยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่น่าจะเคยเห็นผ่านๆตามมามั่งแหละไอเวอร์ชันติดประตูแล้วตายไปทั้งคู่อะไรแบบนี้ซึ่งคราวนี้นะครับผู้จัดทำเนี่ยเขาได้เอา Friday Night Funkin' เนี่ยมา X กับ Door Stuck อันนี้นั่นเองครับผมหรือว่ามีมติดประตูแบบนี้นะฮะมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะดูดิแค่หน้า intro หน้านี้ก็แบบสวยมากเลยนะเห็นป่ะมันแบบบีบประตูแตกเลยโกรธมากโกรธจัดๆไม่ไหวแล้วไปดูกันถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะฝากกด sub กดกระดิ่งด้วยนะขอบคุณมากครับมาอันนี้เดี๋ยวเราไปที่ Story Mode กันเลยนะฮะเฮ้ย you match this lady มันอารมณ์แบบเล่น Counter Strike เลยว่ะต้องมากด accept นะเออใช้ได้ใช้ได้เราจะฆ่ามันให้ป่าราบ
Phantom, exterior like fish eggs, interior like suicide wrist rags.
เอ้ยทำโคตร เหมือนโคตรน่ารัก
I could exercise you, this could be your phys ed.
<laughs> เฮ้ยโคตร ดี
Cheat on your man, homie.
เออ
Ah, I try to sneak through the door, man. Can't make it, can't make it, the shit's stuck.
แล้วดู boyfriend จิ้มจิ้มจิ้ม เหมือนในวิดีโออ่ะ เอ้ยมันเล่นอย่างนี้เหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะโคตรเจ๋งเลยชอบ <laughs> girlfriend อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ เอ้ยเจ๋ง เอ้ยโคตรดี <laughs> เอ้ย boyfriend ชูนิ้วด้วยว่ะ mod นี้ เฮ้ยแต่เขารีมิกเพลงดีนะฟังดีๆดีครับ เนี่ย เอ้ยโอ้ยมัวแต่ฟังพลาดเลย เออเฮ้ยโคตรมัน แต่ชอบความที่แบบเขาเอามาผสมผสานได้โคตรลงตัว ลูกศรก็กดสนุกมาก เกิร์ลเฟย์โคตรน่ารักเลย เออ
Exterior like a shag, interior like suicide wrist rag.
ชอบ ว่ะ
I could exercise you. Exterior like a shag, interior like suicide wrist rag.
เออ
I could exercise you.
คือเขาเอาเสียงจากวิดีโอ original มารีมิกใหม่
Exterior like a shag,
เนี่ย รีมิกเป็นเสียงเพลงของไอ้ตำรวจคนนี้นะ
I could exercise you.
เออ จะมีฉากแบบโดนระเบิดตายทั้งคู่ป่ะ ถ้ามีนี่ฮาจัดเลยนะ จะเรียกว่าเป็น perfect mod เลย เออ มา โอ้ทำดีนะเนี่ย มันมาก <laughs> ไอช็อตเมื่อกี้อย่างฮาเลย เออ ทำฉากมันโวยวายได้น่ารักมากเลย Terrorist win <laughs> ฝั่งโจรชนะแล้ว ตำรวจตาย โอเค เพลงที่สอง เอ้ย เพลงฟังแค่นี้ก็มันแล้วนะ ดูดิ ดูดิ มันซูมเข้าไปตามจังหวะด้วย เออ ทำดีมาก เอ้ย จะมองไม่เห็นลูกศรแล้ว เอาเข้าไป <laughs> มา อ๋อ กลับมาละ เออ แต่ชอบมากเลยเวอร์ชันนี้ เฮ้ย ดูมันจิ้ม ดูมันจิ้ม โคตรฮา โคตรน่ารักเลย ทำน่ารักมากเลยนะ เออ
Exterior like a shag, interior like suicide wrist rag.
เออ
I could exercise you. It could be your phys ed. Cheat on your man, homie.
จัดไป
It could be your phys ed. You cheat on your man, homie.
โอ้ เฮ้ยทำดีจัง เออ เอ้ยอย่างมัน ลูกศรช้าทำดีมากนะ โจรชนะอีกแล้ว
Yeah, I'm adding this guy to friend.
<laughs> ฉันจะแอดไอ้นี่เป็นเพื่อนเอาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยฉากโคตรสวย
You're a genuine dick sucker!
Girlfriend วิ่งไล่ยิงยับยับเลย นี่ยังมาด่ากันอยู่เลย <laughs> ทะเลาะกันไม่เลิก ระหว่างที่ตำรวจทะเลาะกันเอง girlfriend นะฮะฝ่ายโจร วิ่งไล่ยิงตำรวจทุกคน จัดไปเลยครับ แต่ชอบชุด boyfriend ชุดนี้นะทำดีนะฮะ โอเคสวยงาม
The Phantom, exterior, interior, like suicide, drag, I could exercise you.
เอ อ
Drag, I could exercise, homie. I tried to sneak through the door, man, can't make it, can't make it, can't make it, door, man, homie. Can't make it, can't make it, can't make
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ประมาณแล้วหลุดออกไปไม่ได้ เออ เพลงทำดีมากนะอันนี้ชมจากใจเลยเพลงโคตรมัน ชอบนะฮะชอบ จังหวะมันแบบเร้าใจดีมัน มา เนี่ยครับคือผมชอบทุกช่วงของเพลงเขาไงทำใช้ได้เลย
Phantom, exterior shag, interior like suicide, drag. I could exercise you. I tried to sneak through the door, man, can't make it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 .
มันโวยวายใส่ตอนท้ายด้วย <laughs> Girlfriend เป็นไงฆ่าหมดกองทัพไปยัง กระโดดหยองหยอง
Yeah, I'm adding this guy to friends.
<laughs> ชอบหน้ามันว่ะหน้าเมื่อกี้โคตรฮาเลยตอนหัวเราะฉันจะ add boyfriend เป็นเพื่อนนะเฮ้ยหน้าเครดิตโคตรสวยทำดีมาก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่ควรค่ากับการโหลดมาเล่นกันนะฮะถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับชอบหมดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลงในเรื่องของงาน art ตัวละคร boyfriend ตัวละคร girlfriend ตัวละครตัวตำรวจนะฮะเขาทำได้ perfect มากเป็นอีกหนึ่ง perfect mod เรียกว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเขาใส่รายละเอียดทุกจุดได้แบบค่อนข้าง ทำให้เรารู้ว่าเขาใส่ใจอ่ะ ชื่นชมนะฮะทีมนี้ทำได้ดีมากๆเลย ขอบคุณสำหรับการเล่น mod นี้นะครับ สวยงามฮะขอบคุณนักพัฒนาทุกคนด้วยทำดีมากเอาละฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปดู free play กันต่อนะครับ มาซึ่ง free play เห็นไหมเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเขาทำรายละเอียดได้ดีมากๆอ่ะให้ตายเถอะอันนี้คือเกม Counter Strike ชัดๆเลยนะใช่ไหมทุกคนทำดีมากคือพี่พลเองอ่ะแต่ก่อนเป็นแฟนเกม Counter Strike เลยนะชอบใช้ C6 มากอย่างมันทีนี้เรามาดูกันว่าตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างนะฮะเราเอาเมาส์มาน่าจะเป็นเลือกรายชื่อเพลงตรงนี้นะฮะแน่นอนเมื่อกี้เราเล่น Junior Sucker Door Stuck Can't Make It ไปนะครับทีนี้มันมี4เพลงที่ให้เราเล่นนะฮะมาเราไปดูกัน Ball Stuck ไป กดเลือกแล้วไงต่อน่าจะต้องกด Connect แน่เลย <laughs> จริงด้วยว่ะ <laughs> โอเค เอ้ยมาแล้วเอ้ยมันใส่แว่นดำด้วย เอ้ยที่ประตูมีสักหน้า girlfriend อยู่ด้วย เอ้ยจัดไปดิครับ โอเคทันอยู่นะได้ จังหวะเขาดีฮะเลยกดลูกศรได้ตามจังหวะนะ ไอ้มีเนื้อเพลงอะ พยายามจะผ่านประตู <laughs> ตลกดีว่ะ ฟิสิกส์ที่แสนบ้าคลั่ง ฟิสิกส์ของกรประตู ที่ถ้าใครวิ่งเข้าไปก็อาจจะตายได้ทันทีไปไหนไม่ได้ติดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ โอเค ทันสบายสบาย เออจัดไปเลยครับ เออ ชอบตอนบอยเฟรนด์ควงมีดเลย มันทำหน้าควงมีดได้น่ารักดิ <laughs> สวยงามเพลงนี้ก็จบลงแล้วนะฮะ ต่อไปกันต่อนะฮะ เพลงต่อไป Door Freeman ไปดูกัน Connect Load <laughs> แล้วดูมันเอาตัวละครมาทำซะทุเรศเลย <laughs> โอ้ยไอแม่ย้อยเอ้ย
หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะฮะรูปแบบ Garry's Mod นะครับ
ดูท่าบินเนี่ย <laughs> ฮาสุดละ ใครชอบท่าส่วนไหนที่สุดพิมพ์บอกได้เลย ถ้าให้เดาน่าจะเป็นการกดลูกศรขวานั่นเลยไอ้ท่าที่มันบินเมื่อกี้ไม่ก็กดขึ้นนะ เออ จะไป เอ้ยมัน เพลงดีทุกเพลงเลยนะครับชื่นชมมา เออ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เออ มา <laughs> ดูมันบิน รวมเมื่อกี้เกือบพลาดมา จัดไป เอ้ยสวยงามนะ mod นี้กดสนุกมากนะฮะเพลงมันมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง mod ที่เขาไม่ได้ทำมายากจนเกินไปอ่ะทำดีมากนะฮะมา Door Madness ต่อนะครับไป <laughs> ก็ว่าทำไมตั้งชื่อว่า Door Madness ประตูที่แสนบ้าคลั่งมาเจอ Combat Madness นี่เองมา เอาว่ะ เอ้ยนี่มันทิกกี้นี่ว่ะ จะไป โอ้มาเพิ่มความเร็วให้เพลงด้วยนะโหดขึ้นโหดขึ้น แต่จริงๆชอบตัวละครว่ะมันเข้ามากเลยเห็นไหม <laughs> มาดีครับ โอ้ยแทงยับยับบอกเลยมา เพลงโคตรมัน <laughs> โอ้โห เสียดายจังเลยพลาดไปนิดนึง บอยเฟรนมันแบบมีชูนิ้วแบบบางจังหวะนะเขาเขียนรายละเอียด mod ดีมาก เนี่ยคือปกติถ้าเรากดลูกศรขึ้นเนี่ยมันจะเป็นควงมีดครับ แต่บางช่วงเขาเปลี่ยนนะ บางช่วงก็ให้บอยเฟรนชูนิ้วแทน นี่ควงมีดค้างไว้ <laughs> ไอตัวกลันตัวนี้มันฮาดีว่ะ จัดไป ถือว่าเถื่อนใช้ได้ เห็นไหมเมื่อกี้ลูกศรขึ้นเป็นชูนิ้ว นี่ควงมีดแล้ว นี่ตอนท้ายอันนี้เป็นชูนิ้ว แต่เพลงมันมากนะเพลง Madness ไง ใช้ได้ใช้ได้เอาอ่ะ มอนนี้ประทับใจหลายอย่างแล้วนะให้ตายเถอะชอบมากเพลงสุดท้ายของเขานะ Alliance นะครับไปดูกัน Connect Load มีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกไหมขอดูหน่อย <laughs> เอาเราเริ่มก่อนนะ เฮ้ยมาสู้กับแทงแมนว่ะ เราเล่นเป็นแทงแมนนะฮะ เฮ้ยเซอร์ไพรส์จัดๆเลย เอ้ยแทงแมนมันก็เข้ากับธีมนี้นะธีม Counter Strike เป็นพวกยิงปืนยิงปืนเหมือนกัน ทหารตำรวจ เออ ไม่แน่เขาอาจจะเป็นพรรคพวกกันก็ได้นะไม่แน่ตั้งชื่อว่าอะไรแอนเนี่ย you pretty good แกเจ๋งมาก ชมเนอะ เฮ้ยมันพูดเลยวะ ฉันติดยีพีไปโต เออ เอ้ยเจ๋ง เออ เฮ้ยมีเออด้วย จัดไป
Pretty good. Look at that guy. Pretty handsome.
เฮ้ย
I'm done.
เฮ้ยเจ๋ง <laughs> โคตรเจ๋งเลยไอคอนก็หน้าตาตลกดีว่ะเออถือว่าชอบมากๆนะทำดีจนหน้าขนลุกเลยเฮ้ยเจ๋งมากนะเป็นหนึ่งใน mod ที่ไม่อยากให้ใครพลาดเลยนะฮะถ้าเกิดอยู่ในสังคม Friday Night Funkin' นะครับถ้าใครพลาดนี่ถือว่ามันไม่ได้เห็นอะไรที่แบบหลายๆอย่างที่เขาใส่มาใน mod นี้นะฮะงดงามจริงๆให้ตายเถอะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากพลาดฉากตายกันต่อดีกว่าเนาะมาไปดูกัน เอ้ยพลาดเป็นอย่างนี้ว่ะ เอ้ยฉากตายเป็นแบบเหมือนตอนที่เกม Counter Strike แบบเขาฆ่ากันไงใช่ไหมมันก็ขึ้นชื่อแบบเอ้ยโดนฆ่าโดยมีด boyfriend โดนใช้มีดตายกด enter ดูนะครับ ตื่นมาโชว์นิ้ว <laughs> ให้ตายเถอะไอเด็กคนนี้ฉากพลาดเป็นอย่างนี้ว่ะแทงแมนแปลกดี ตาย <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะ เฮ้ยอันนี้จี้จริง ดูแทงแมนมันกลุ่มเป้า แบบเอ้ยแกไม่มีวันเห็นหรอกว่าไข่ของฉันสีอะไร boyfriend มันไข่ฟ้าไง โอเคแทงแมนตายแบบนี้นะฮะลองกด enter ดูนะครับ เอ้ยแล้วก็กลับมา เท่ๆ cool ๆเอาล่ะครับ mod นี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง mod ที่อยากให้ทุกคนได้ชมนะครับชื่อ mod ว่า vs Door Stuck นะฮะหรือว่า Counter Strike 1.6 นะครับตอนที่คนเล่นเกมเนี่ยเขาไปวิ่งติดประตูนะฮะสองคนแบบเล่นกันจ้วงกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระเบิดตายกันทั้งคู่นะครับผมเอาล่ะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ชอบ mod นี้นะฮะอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะกดเลยกดเลยมาอยู่ร่วมกันนะครับผมขอบคุณมากถ้าใครกด sub กดกระดิ่งนะฮะขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สอบผ่านขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างเอาว่ะสายมูก็มา <laughs> ทุกคนครับชอบอะไรในส่วนนี้ที่สุดของ mod นี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับผมนะเฮ้ยมันเลือกไม่ถูกว่ะผมชอบทุกส่วนแต่ถ้าชอบที่สุดคือผมชอบเพลงเขานะเพลงเขาโดนใจมากเอาละครับทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ